เรื่องราวที่ผมจะเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่ส่งมาจากคุณบาสครับ คุณบาสเล่าว่า ถ้าพูดถึงเรื่องผีน่ะสำหรับผมแล้วต้องบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง ที่เชื่อเพราะว่าตัวเองเป็นคนที่ชอบรู้สึกอะไรแปลกๆแต่ที่ยังไม่เชื่อแบบเต็มร้อยก็เพราะผมไม่เคยเห็นแบบเป็นตัวเป็นตนเลย แล้วเวลาที่ผมสัมผัสอะไรแปลกๆได้เนี่ย ผมรู้สึกเหมือนกับว่าผมโดนแกล้งเลยไม่มั่นใจว่ามันใช่ผีหรือผมคิดไปเอง ผมเป็นแบบนี้มาตั้งแต่จำความได้ที่ว่าสัมผัสได้เนี่ย มีทั้งในรูปแบบเสียงกลิ่น และสัมผัสทางกาย อย่างเช่นตอนงานศพพี่เมฆ ลูกพี่ลูกน้องของผมซึ่งเป็นลูกชายของป้า ตอนนั้นผมเรียนอยู่ประมาณชั้นป สาม ผมจำได้ดีเลยว่าเป็นคืนสวดอภิธรรมคืนแรก ตอนนั้นพระกำลังสวดอยู่ พวกผู้ใหญ่ ที่บ้านก็ทำครัว บ้างก็ล้างจาน ก็หยุดทำงานที่อยู่ตรงหน้าแล้วไปนั่งฟังพระสวด ส่วนผมกับเด็กคนอื่นๆนั่งอยู่จุดบริการน้ำ ตัวผมนั่งอยู่บนถังน้ำแข็ง หันหน้าเข้าบ้าน หันหลังไปทางหลังบ้านซึ่งเป็นป่ากล้วย จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเรียกไอ้เบือก ไอ้เบือก ไอ้เบือก ดังมาจากทางด้านหลังของผม ผมก็หันไปมองหาเจ้าของเสียงนั้น ซึ่งปกติแล้วคนที่เรียกผมว่าไอ้เบือกเนี่ยจะมีแค่พี่เมฆ คนที่ตอนนี้นอนอยู่ในโลงศพในบ้านเท่านั้น ผมก็รู้สึกใจหวิวเหมือนกันแต่อย่างที่บอกคือผมได้ยินแค่เสียงเรียกสองสามครั้ง ไม่ได้เห็นตัวตนก็เลยไม่แน่ใจว่าเป็นคนหรือผีกันแน่ ส่วนเรื่องของการสัมผัสกลิ่นที่จะชัดเลยก็คือตอนที่คุณตาทวดของผมตาย ที่แรกผมยังไม่รู้ข่าวนะ เพราะว่าผมอยู่หอพักที่มหาวิทยาลัย แต่คืนนั้นผมได้กลิ่นฟอร์มาลีนแรงมาก กลิ่นฉุนจนแสบจมูก ทำให้ผมเองก็รู้สึกใจไม่ดี ถึงขนาดที่ว่านอนหลับๆตื่นๆตลอดทั้งคืน จนกระทั่งเช้า ผมก็ได้รับโทรศัพท์จากแม่ว่าคุณตาทวดเสียแล้ว ท่านเสียตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนกว่าๆผมคิดว่าท่านอาจจะอยากมาลาผมด้วยตัวของท่านเองเพราะว่าผมเป็นเหลนที่ค่อนข้างหัวดื้อท่านเลยเป็นห่วงผมมากที่สุดในบรรดาลูกหลานเหลนทุกคน แต่อีกนั่นแหละ คือผมไม่ได้เห็นเป็นตัวเป็นตนของท่าน และหลังจากที่ท่านตายไป ผมก็ไม่เคยฝันถึงท่านเลยด้วย เรื่องของการสัมผัสนี่ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่ทำให้ผมรู้สึกอัศจรรย์ใจมากๆมันเป็นครั้งแรกในชีวิตผมที่เจอแบบนี้ ไม่เหมือนพวกเสียงพวกกลิ่นซึ่งเจออยู่เป็นประจำ คือวันนั้นผมไปสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อไปติดต่องาน ผมก็เดินไปตามปกติ ไม่ได้เดินเร็วเร่งรีบอะไร จู่ๆมีพี่ผู้หญิงคนหนึ่งอายุประมาณสี่สิบกว่า เดินเข้ามาทักผมว่า น้องเดินระวังระวังนะ ผมก็งงว่ามีอะไรหรือเปล่าวะ ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่มาทักกันแบบนี้ แล้วจังหวะหนึ่ง ผมเดินเดินอยู่ผมเกิดสะดุดอากาศ ผมพูดไม่ผิดนะ คือสะดุดอากาศจริงๆผมเดินมาดีๆก็สะดุดล้ม ทั้งที่ตรงนั้นไม่มีอะไรมาขวางเลย ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนเช้า พอผมเดินเข้าไปติดต่องานถึงได้รู้ว่าพี่ผู้หญิงคนนั้นน่ะชื่อว่าพี่หนุ่ย เป็นหัวหน้าฝ่ายที่ผมต้องเข้าไปคุยด้วย พี่หนุ่ยเป็นคนมีสัมผัสพิเศษเห็นในสิ่งที่คนปกติทั่วไปมองไม่เห็น พอพี่หนุ่ยเจอหน้าผมอีกครั้งแกก็เข้ามาทักผมเลยว่า น้อง น้องมีสัมผัสพิเศษใช่ไหม เมื่อเช้านี้พี่เห็นว่ามีดวงวิญญาณดวงหนึ่งพยายามทำให้น้องสะดุดล้ม ผมเชื่อว่าณสถานการณ์ในตอนนั้นเป็นใครก็ต้องรู้สึกขนลุกเหมือนกับผม หลังจากที่คุยงานกันเสร็จพี่หนุ่ยก็ชวนผมคุยถึงเรื่องพวกนี้แหละ เรื่องความเชื่อ เรื่องสัมผัสพิเศษเรื่องโลกหลังความตาย แกบอกกับผมว่า ถ้าผมลังเลใจที่จะเชื่อเพียงเพราะไม่เคยเห็นด้วยตาเนื้อ ก็ให้ผมบอกไปเลยว่าขอเห็นด้วยตาเนื้อ รับรองว่าผมได้เห็นแน่ๆแต่ผมต้องทำใจยอมรับให้ได้ว่าถ้าเห็นครั้งแรกแล้ว มันย่อมมีครั้งที่สอง ครั้งที่สาม และครั้งที่สี่ตามมา ถ้าผมคิดว่าตัวเองจะสามารถควบคุมสติของตัวเองได้ บอกไปเลยว่าต้องการเห็น แต่ถ้าคิดว่าจะควบคุมสติของตัวเองไม่ได้ก็อย่าเห็นจะดีกว่า เพราะดวงวิญญาณแต่ละดวงมาในรูปแบบที่แตกต่างกัน มาในแบบสภาพดีๆเหมือนคนปกติก็มี และมาในสภาพน่ากลัวสยดสยองก็มี ครั้งนั้นผมก็เลยตัดสินใจว่าไม่เห็นน่าจะดีกว่าเพราะแค่เสียงกลิ่น และสัมผัสแปลกๆที่ผมเคยได้พบเจอมา บางครั้งยังทำให้ผมรู้สึกกลัวจนสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวไม่เป็นอันตรายแล้ว ถ้าหากว่าถึงขั้นต้องเห็นเป็นตัวเป็นตนเป็นรูปเป็นร่างผมคงอาจหัวใจวายเอาได้ง่ายๆแต่อยู่มาวันหนึ่ง เหมือนความอดทนอดกลั้นของคนเรามันมีขีดจำกัด ช่วงที่ผมคบกับแฟนของผมใหม่ๆตอนนั้นผมก็จะไปหาแฟนที่ห้องพักของเขาอยู่บ่อยๆเพราะเขาไม่ค่อยมีเวลา แฟนของผมเป็นพยาบาลก็จะมีการขึ้นเวร บางครั้งถ้าควบเวรต่อกันผมก็ต้องอยู่ที่ห้องคนเดียว อธิบายก่อนว่า ห้องพักของแฟนผมเนี่ยเป็นอพาร์ตเมนต์อยู่ไม่ไกลจากโรงพยาบาลที่เขาทำงานอยู่ ค่าเช่าก็ถือว่าไม่แพง แถมยังมีพยาบาลและเจ้าหน้าที่หลายคนที่ทำงานอยู่ที่เดียวกันมาเช่าอยู่ด้วย ทำให้รู้สึกอุ่นใจ ครั้งแรกที่ผมไปที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ มันมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้ผมเกิดความสงสัยว่า ที่นี่มันต้องมีอะไร อย่างที่บอกเลยว่ามันเป็นความรู้สึก ผมก็เลยอธิบายเป็นคำพูดที่ชัดเจนไม่ได้ แต่บอกได้ว่ามันรู้สึกประมาณใจวิววิว การที่ผมเป็นคนมีสัมผัสพิเศษแบบแปลกๆแบบนี้ ผมไม่เคยบอกให้แฟนของผมรู้เลย และไม่คิดจะบอกด้วย ถึงแม้ว่าแฟนของผมจะเป็นคนไม่กลัวผี แบบประเภทเชื่อว่ามี แต่ไม่ได้กลัว มีอยู่วันหนึ่ง ผมก็ไปหาแฟนของผมตามที่นัดกันไว้ แต่เผอิญว่าวันนั้น พี่ที่ทำงานของแฟนเขาขอแลกเวรกันทันหัน เพราะมีธุระด่วน แฟนของผมจากที่ลงเวรเช้าก็ต้องต่อเวรบ่ายด้วย กลายเป็นว่าคืนนั้นผมก็ต้องอยู่คนเดียว ผมเป็นคนไปส่งแฟนของผมตอนเช้า เพราะงั้นผมก็ต้องรอไปรับแฟนของผมตอนลงเวรช่วงเที่ยงคืน ผมกลัวว่าตัวเองจะเผลอหลับยาว ก็เลยเอางานที่ค้างๆอยู่มานั่งทำ ประมาณสักสี่ทุ่มกว่าๆ เกือบๆจะห้าทุ่มแล้ว ผมได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าห้อง ผมก็ลุกขึ้นไปส่องดูที่ประตู ก็ไม่เห็นใคร พอเปิดประตูออกก็ไม่เห็นใครเหมือนเดิม จากประสบการณ์ที่ผ่านมา ผมคิดว่าน่าจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้วล่ะ ก็เลยเอาไว้ว่าถ้าได้ยินเสียงมาเคาะประตูอีก ผมจะไม่สนใจ แต่หลังจากนั้นมันก็ไม่มีอะไร ประมาณสักเที่ยงคืนสิบนาที ผมก็ขับรถออกไปรับแฟนที่โรงพยาบาล ผมถามแฟนของผมว่าเคยได้ยินเสียงคนมาเคาะประตูหรือเปล่า แฟนของผมตอบว่าไม่เคย และพยายามสันนิษฐานไปต่างๆนานา แล้วเรื่องนี้ก็ผ่านไป มีอยู่ช่วงหนึ่ง เพื่อนข้างห้องของผมเพิ่งคลอดลูก ซึ่งก็จะมีเสียงเด็กทารกร้องอยู่บ่อยๆ ผมแทบไม่เป็นอันทำงาน และไม่ได้หลับไม่ได้นอน ก็เลยเก็บข้าวของไปอยู่ที่ห้องของแฟนเป็นการชั่วคราว ซึ่งมันบังเอิญเป็นช่วงที่แฟนของผมไม่ได้อยู่ห้อง เพราะต้องไปนำเสนองานวิจัยที่ต่างประเทศกับคณะทำงาน ซึ่งเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์ มันเหมือนเป็นการหนีเสือปะจระเข้ เพราะทุกๆคืน ผมมักจะได้ยินเสียงเคาะประตูหน้าห้อง ทำให้ผมต้องตื่นขึ้นมากลางดึก แล้วตัวของผมก็เป็นคนหลับยาก พอได้ตื่นขึ้นมาแล้ว กว่าจะข่มตาให้หลับได้อีกก็นานพอสมควร อย่างที่ผมบอกว่าความอดทนของเรามันมีขีดจำกัด วันนั้นผมเข้าไปประชุมที่บริษัท ต่อด้วยการคิดโปรเจกต์งานที่ค่อนข้างใหญ่ ก็เลยรู้สึกเหนื่อยและล้าพอสมควร เดิมทีกะว่าจะไปเปิดโรงแรมนอนสบายๆสักคืนแต่ดันลืมสายชาร์จโทรศัพท์ไว้ที่ห้องของแฟนก็เลยกลับเข้าไปเอา ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเป็นอย่างผม คือถ้าได้เข้าบ้านแล้วก็จะขี้เกียจออกไปข้างนอก วันนั้นผมอารมณ์ประมาณนั้นเลยก็เลยตัดสินใจลงมากินอาหารตามสั่งแล้วกลับขึ้นห้องไปอาบน้ำนอน กลางดึกเหมือนเดิม เสียงเคาะประตูหน้าห้อง ผมก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาด้วยความรู้สึกหงุดหงิดมากถึงมากที่สุด มันน่าโมโหนะที่เราต้องตื่นขึ้นมากลางดึกทุกคืนเพราะเสียงเคาะประตูที่ไม่รู้เป็นใครมาเคาะ คืนนั้นก็เลยเหมือนกับว่าผมฟิวขาดจากการที่ต้องอดทนมาหลายคืนแล้ว พอได้ยินเสียงเคาะประตูผมก็ลุกขึ้นไปเปิดประตูเลย และในครั้งนี้ผมพูดออกไปว่า เฮ้ย มันจะอะไรกันนักหนาวะ แน่จริงก็ออกมาให้เห็นเลยสิ อย่ามาเก่งแต่ลับหลังแบบนี้ พร้อมกับสบถคำหยาบคายออกไปอีกเยอะแยะมากมาย เชื่อไหมว่า เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้น ปรากฏร่างของผู้หญิงวัยห้าสิบต้นๆ สวมชุดสีขาว ซึ่งเป็นชุดฟอร์มของพยาบาลยืนอยู่ต่อหน้าต่อตาของผม ผมถึงกับช็อกกับสิ่งที่เห็นตรงหน้า พี่พยาบาลคนนั้นมองผมด้วยสายตาที่ไม่เป็นมิตร เหมือนเขาไม่พอใจที่ผมพูดจาหยาบคายและต่อว่าเขา ผมได้แต่ยืนนิ่ง ทำอะไรไม่ถูก แล้วเขาก็เดินทะลุผ่านตัวผมเข้าไปในห้อง จังหวะที่พี่เขาเดินผ่านตัวผมผมรู้สึกจุกจนเหมือนจะหายใจไม่ออก ผมได้ยินเสียงเพลงดังมาจากหลังห้อง ทำให้ผมหลุดจากภวังค์นั้น พอตั้งสติได้ผมก็หันมองตามเขาไปในทันที ผมเห็นแล้วล่ะว่ามีเศษแก้วตกกระจายอยู่ที่พื้น ซึ่งก็น่าจะเดาได้ว่าแก้วมันคงไม่ได้หล่นลงมาแตกเองแน่นอน ผมเห็นพี่พยาบาลคนนั้นเดินไปเดินมาอยู่ในห้อง คล้ายๆกับว่าห้องนี้เคยเป็นห้องของเขา จู่ๆคำพูดที่พี่หนุ่ยเคยพูดกับผมก็แวบเข้ามาในหัว ถ้าอยากเจอก็บอกแค่ว่าอยากเจอ แต่เมื่อมีครั้งหนึ่งแล้วก็ย่อมมีครั้งที่สอง ครั้งที่สามตามมา โอ้โห พอคิดขึ้นมาได้แบบนั้นแล้วผมก็ขนลุกไปทั้งตัว ไม่รู้ความกลัวมันมาจากไหน ผมว่าเป็นใครก็ต้องกลัวถ้ารู้ว่าคนที่ตัวเองเห็นอยู่ต่อหน้าไม่ใช่คน แต่ถึงอย่างนั้นก็นับว่าเป็นโชคดีที่เขายังมาในสภาพของคนปกติ เชื่อไหมว่าผมยืนมองพี่พยาบาลคนนั้นเดินไปเดินมา จนกระทั่งพี่เขาเดินทะลุหายเข้าไปในกำแพง แล้วผมก็รีบวิ่งเข้าไปหยิบโทรศัพท์กับกุญแจรถออกมาจากห้อง เอาจริงๆเห็นขนาดนั้นแล้วใครจะไปกล้าอยู่ต่อ โชคดีที่ร้านอาหารตามสั่งด้านล่างเขาเปิดแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่าที่ผมสังเกต เหมือนกับว่าเขามีเจ้าของสองคน และเขาผัดกันเปิด ผมก็เลยไปนั่งที่ร้านอาหารตามสั่ง กะว่าจะไปสืบซะหน่อยว่าที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้มีอะไรหรือเปล่า พี่เจ้าของร้านเขาจำผมได้ พอเห็นผมลงมาที่ร้านเป็นครั้งที่สองเขาก็ทัก เอ้า เมื่อค่ำกินไม่อิ่มหรอ ทำไมลงมาอีก ผมตัดสินใจตอบพี่เขาไปเลยว่า ผมโดนผีหลอก พี่เจ้าของร้านขึงตาโตเหมือนตกใจ และถามผมกลับว่า เห็นจริงๆหรอ แกยังอยู่อีกหรอ ประโยคนี้แหละที่ทำให้ผมรับรู้ได้ว่า พี่เจ้าของร้านเขาต้องรู้อะไรแน่ๆ ผมเลยเล่าให้เขาฟังว่า ผมเห็นมาแบบเต็มยศในชุดพยาบาลเลย พี่เจ้าของร้านเดินเข้ามานั่งเก้าอี้ฝั่งตรงข้ามของผม จากนั้นเขาก็เล่าให้ผมฟังว่า เมื่อก่อน ที่ห้องแฟนของผมเคยมีพยาบาลผู้หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่มาก่อน พยาบาลคนนั้นเขาอยู่ตัวคนเดียว ไม่มีครอบครัว นานๆทีถึงจะเห็นหลานมาเยี่ยม อยู่มาวันหนึ่ง เขาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต ก็เลยเห็นน้องสาวเขามาเก็บข้าวของออกไป แต่ก็น่าแปลกที่มีคนเคยเจอเขาอยู่บ่อยๆ ทั้งที่เขาไม่ได้ตายที่ห้อง จนเจ้าของอพาร์ตเมนต์ได้เอาหมายเลขห้องออก และปิดห้องนั้นไว้ระยะหนึ่ง ซึ่งที่หน้าห้องของแฟนไม่มีหมายเลขห้องจริงๆ และก่อนหน้าที่แฟนของผมจะมาเช่าอยู่ เคยมีคนเช่าอยู่ก่อนหน้าแล้วสามคน แต่ทั้งสามคนนั้นไม่ได้เป็นพยาบาล และไม่มีใครอยู่ได้เลย ทุกคนต่างก็บอกว่าโดนผีพยาบาลหลอก และก็เก็บของออกไปเลย เจ้าของร้านอาหารตามสั่งบอกกับผมว่า มีแฟนของผมนี่แหละที่อยู่ได้ ทุกคนที่รู้เรื่องนี้ก็เลยพากันสันนิษฐานว่า อาจเป็นเพราะว่าเจ้าของห้องเดิมเขาเห็นว่าเป็นเพื่อนร่วมวิชาชีพ ก็เลยไม่รบกวน ผมมาคิดๆดูแล้วก็คงจะจริงอย่างที่เขาว่ากัน เพราะแฟนของผมไม่เคยเจอเจ้าของห้องเดิมเลย แล้วผมก็ไม่เล่าเรื่องนี้ให้แฟนของผมฟังด้วย และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดครับ ถ้าหากว่าชอบเรื่องนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งจะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องใหม่ๆมานะครับ